สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 121 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 121 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์และรีวิวความน่ารักของไบรท์วินตอนวิดีโอคอลกับแฟนคลับค่ะ ค่ะทุกคนจากไลฟ์ของน้องไบรท์เราก็มาต่อกันที่งานต่อมากันเลยนะคะ คืองานของโออิชิที่ไบรท์วินวิดีโอคอลกับแฟนคลับอะค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิปที่แฟนคลับผู้โชคดีได้มาแชร์ แล้วก็มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกันนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขออนุญาตนำบางรูปบางคลิปมาเล่ามารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ คือจะไม่ได้เก็บมาทุกคลิปนะคะ จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแค่บางคลิปเท่านั้น ค่ะ วันนี้อย่างที่บอกว่างานนี้เริ่มตอนบ่ายโมงครึ่ง ต่อจาก Live at Lunch Season 2 ของน้องไบรท์ คืองานนี้น้องไบรท์ยังใส่ชุดเดิมค่ะทุกคน ส่วนน้องวิน วันนี้มาด้วยลุคเสื้อสีเขียว สีเดียว โทนเดียวกับเจ้าคนพี่เลยจ้า แหมใจตรงกัน หรือว่านัดกันใส่มา หรือหยิบมาจากตู้เสื้อผ้าเดียวกันกันแน่จ๊ะ แต่งตัวกันมาแบบคุมโทนแฟนชนะ มาจากคอนโดเดียวกัน ใส่เสื้อสีเหมือนกัน มานั่งเฝ้ากัน นี่มันแฟนกันชัดๆ ดูตรงไหนถึงจะเจอคำว่าพี่น้องจากคู่นี้คะคุณขา ค่ะ วันนี้น้องทั้งคู่คอกับแฟนคลับแบบน่ารักกันมากๆ แฟนคลับบอกให้พูดอะไร น้องทั้งคู่ก็ยอมพูด ให้ทำอะไรก็ยอมทำ แถมเวลาน้องวินใช้โทนเสียงอ้อนๆ คือน่ารักตัวเท่าโลกเลยอะทุกคน ไปดูความน่ารักของน้องวิน เวลาใช้เสียงอ้อนๆกับแฟนคลับกันค่ะ ว่าจะน่ารักน่าฟัดขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
พี่เนยของวินครับ
โอ้เห็นไหมคะทุกคน น้องน่ารักมาก น้องคือตัวแทนของคำว่าโพลูกจริงๆ ยิ่งเวลาทำเสียงอ้อนๆ คือน่ารักน่าหยิกมากเวอร์ คือทำให้คนฟังรู้สึกอยากจะเข้าไปบีบแก้มเลยอะทุกคน คือน้องน่ารักมากจนใจเจ็บ คือขอบคุณแฟนคลับผู้โชคดีจริงๆ ที่ทำให้เราได้เห็นความน่ารักของน้อง ในมุมที่เรายังไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่ คือยิ่งเห็นแบบนี้แล้วยิ่งไปไหนไม่รอดค่ะคุณขา เข้าใจละว่าทำไมเจ้าคนพี่ถึงห่วงน้องนักหนา สงสัยเวลาใช้เสียง 18 คุยกับพี่เขาคงจะโดนฟัดไปหลายครั้งเลยละสิ หน้าฟัดขนาดนี้ใครจะอดใจไหวว่าไหมทุกคน ค่ะ น้องทำเสียงอ้อนว่าน่ารักแล้ว ไปดูน้องวิ้งกันบ้างค่ะทุกคน เพราะแฟนคลับเขาขอให้น้องวิ้งไปดูกันค่ะ ว่าน้องจะวิ้งได้น่ารักขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ยทุกคนเป็นไงคะ น้องวินได้น่ารักไหมคะ คือน้องวินเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรน้องก็ดูน่ารักไปหมดจริงๆ
Okay.
คือคำว่า cute boy เนี่ยมันเหมาะกับน้องมากๆ แบบนี้สินะ คนพี่ถึงละสายตาจากน้องไม่ได้เลยสักที เวลาที่มองน้องคือบางครั้งมองน้องเพลินจนลืมตัวไปเลยก็มีค่ะ คือตอนนี้อีแม่เข้าใจหนูแล้วล่ะลูก ว่าทำไมหนูถึงชอบมองน้องตลอดเวลา เพราะตอนนี้แม่ก็เลิกมองน้องไม่ได้เหมือนกันครับ ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับให้น้องวินพูดภาษาอีสานด้วยนะคะทุกคน แล้วคือน้องพูดได้สำเนียงเป๊ะมาก ไปดูกันเลยค่ะ
อีก10 ปีอ้ายก็ฮักเจ้าเด้อ
โหยน่ารักมาก
เป็นไงทุกคน น้องเก่งมากเลยเนาะ พูดได้ชัดเจนและสำเนียงเป๊ะสุดๆ โอ้ยเก่งรอบด้านจริงๆ เจ้ากระต่ายน้อยเอ้ย ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับอีกคนเขาขอให้น้องวินทำท่ากัดปากให้ดูหน่อย แล้วน้องก็คือทำออกมาได้แบบเซ็กซี่มาก ไปดูกันเลยค่ะ ว่าน้องจะทำออกมาได้เซ็กซี่ขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
น้องวินน้องวินช่วยทำท่ากัดปากให้พี่นาดูหน่อยได้ป่ะแบบ อย่างเงี้ย
ทำหน้ากัดปากเหรอ
ใช่มันเซ็กซี่อ่ะ นี่ <laughs> เอาไว้ดูคนเดียวไม่แบ่งใคร
โอ้ยคนอะไรน่ารักก็ได้เซ็กซี่ก็ดี คือหนูไปทำท่ากัดปากแบบนี้ต่อหน้าพี่ชายคนสนิทมาหรือเปล่า ปากถึงได้แตกมากันบ่อยๆ คือไม่แปลกใจหรอกค่ะ ถ้ามาทำท่ากัดปากแบบนี้ใกล้ๆ เป็นเราก็คงอยากจับฟัดแหละเนาะทุกคน แล้วถ้าไปทำต่อหน้าพี่คนนั้นจะเหลืออะไรล่ะคะคุณขา สงสัยจะกระโดดขย่ำน้องทันทีแน่ๆ ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับคนนึงเขาถามน้องวินเรื่องน้องหมา ว่าไปดูซามอยมาแล้วทำไมถึงได้น้องเบลลี่มา มีคนแนะนำหรือเปล่าน้องวินตอบว่าซามอยมันตัวใหญ่ไปหน่อยครับ ถ้าจะเลี้ยงในบ้านมันน่าจะวุ่นวายพอสมควร ก็เลยเอาน้องเบลลี่ดีกว่า
พาไปดูซามอยแล้วทำไมสรุปเป็นได้น้องเบลลี่มาเป็น sheepdog อะคะมีคนแนะนำหรือเปล่า
เพราะว่าซามอยตัวใหญ่ไปหน่อยครับก็เลยแบบถ้าจะเลี้ยงในบ้านอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบวุ่นวายพอสมควรก็เลยเอาน้องเบลลี่ดีกว่า
มันก็จริงแหละ ถ้าจะเอาซามอยมามันก็เลี้ยงในบ้านไม่สะดวก แถมถ้าจะเลี้ยงคู่กับน้องแมว คงไม่เหมาะอะเนาะ เพราะตัวใหญ่กว่าแมวมาก ที่แน่ๆ ใหญ่กว่าแมวของพี่คนสนิทไปอีก เป็นน้องเบลลี่ดีกว่า ตัวเท่าๆกัน เล่นด้วยกันน่าจะเหมาะกว่าเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ มาถึงคำถามไคลแม็กซ์กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน คือคำถามนี้ต้องขอบคุณและกราบงามๆกับแฟนคลับคนที่ถามคำถามนี้จริงๆค่ะ คืออยากจะบอกว่าแฟนคลับคนนี้เปรียบเสมือนตัวแทนหมู่บ้านมากๆ เพราะเขาถามน้องวินเกี่ยวกับของขวัญวันเกิดที่น้องให้กับเจ้าคนพี่ที่มันมี2กล่องอะทุกคน เขาถามว่าอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ขวัญที่ให้วันเกิดพี่ไบร์ทอะกล่องแรกเป็น AirPods อีกกล่องนึงคืออะไรอะน้องวิน
ของแรกอ๋อ ไม่บอก
บอกเป็นแบบเครื่องอุปกรณ์แต่งบ้านเครื่องประดับ
อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์แค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
โอ้ยเห็นไหมคะทุกคน เห็นพิรุธที่หน้าน้องวินไหมคะ คืออย่างที่รู้กันค่ะ ว่าน้องเป็นคนโกหกไม่เป็น คือเวลามีคำถามอะไรที่น้องรู้ว่าโกหกแล้วตัวเองจะต้องโป๊ะแน่ๆ น้องก็จะเลือกที่จะไม่ตอบ หรือไม่ยอมบอกดีกว่า คือแฟนคลับก็พยายามบอกช้อยให้น้อง เพื่อที่น้องจะได้บอกว่ามันเป็นของขวัญเกี่ยวกับอะไร แล้วน้องก็บอกว่ามันคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรคะ ไออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เอ๊ะ แหวนคาเทียเนี่ยเขานับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าคะคุณขา หรือว่านาฬิกาข้อมือเนี่ยเขาเรียกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าเอ่ย คือน้องไม่ยอมบอก แต่น้องหารู้ไหมว่าหน้าตาตัวเองคือคำตอบของคำถามแล้ว เพราะน้องยิ้มเขินมาก ตอนที่พูดว่าไม่บอก คือตอนนี้พี่ชมศรัทธายืนหนึ่งมากๆ ว่ามันจะต้องเป็นของคู่กันอะไรสักอย่างแน่ๆ เพราะถ้าเป็นของทั่วไปน้องคงยอมเปิดเผยไปแล้ว แต่น้องไม่ยอมบอกแบบนี้ มันคือดูมีพิรุธสุดๆ เนี่ยก็ชอบมีลับลมคมในกันแบบเนี้ย จะไม่ให้พวกเราสงสัยกันได้ยังไงล่ะเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ ในเมื่อน้องไม่ยอมบอก เราก็จะต้องกลายร่างเป็นโคนันกันต่อไปค่ะทุกคน สืบกันไปเรื่อยๆ จนกว่าความจริงจะปรากฏออกมาในสักวัน ค่ะ มาดูฝั่งน้องไบรท์กันบ้างดีกว่าค่ะ คือน้องไบรท์โดนแฟนคลับชม แล้วน้องก็คือเขินมาก คือเราจะไม่ค่อยได้เห็นมุมเขินๆแบบนี้ของน้องสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าน่ารักมาก ไปดูความน่ารักของน้องกันเลยค่ะ
น้องไบร์ทน่ารักมากแบบ แต่ก็ไม่เป็นไรทำเพื่อไบร์ทจะสู้ทุกอย่างเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งแบบเอาข้าวกล่องไปบริจาคมา อยากจะบอกไบร์ทว่าไบร์ทเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนในการทำดีเลยนะ รู้ไหม
รู้สึก ไม่เขินแล้วก็มีความสุขขอบคุณครับ
คือจริงๆตั้งใจจะพูดให้ฟังนานแล้วแต่ว่าวันนี้แบบมีโอกาสอยากพูดให้ฟังต่อหน้าแหละแบบ มันดีจริงๆไบร์ทขอบคุณมากๆ
ครับยินดีครับยินดีมากๆครับ
ฝากอะไรถึงแม่ๆในด้อมหน่อยได้ไหม
จริงๆวันนี้ผมมีทั้งหมาหมาสู้ๆมา เป็นกำลังใจให้นะครับจริงๆวันนี้ ครับ โดนหมาหมีทั้งวันเลยครับ
ค่ะ เป็นไงคะ น่ารักเนาะ ทำไมเด็กพวกนี้เขาถึงน่ารักกันได้ขนาดนี้ คือการคอในแต่ละครั้งมันทำให้เราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของน้องตลอดเลยอะตาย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  นี่ขนาดเราไม่ได้คอนะคะ ดูแล้วยังน้อยขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าแฟนคลับผู้โชคดีที่ได้คอกับน้องจะน้อยจะเขินขนาดไหน แต่ใดๆ คือน้องต้องทำให้ทุกคนมีความสุขมากแน่ๆ เพราะเวลามีการลง Top Spender เพื่อที่จะได้คอกับน้อง แฟนคลับทุกคนคือสู้กันสุดฤทธิ์เพราะจะได้สัมผัสกับความน่ารักของน้องทั้งคู่แบบจัดเต็มแบบนี้กันนี่เอง ค่ะ แล้วคอกันคราวนี้ตอนที่น้องไบรท์คอกับน้องอันอยู่ แล้วสายมันหลุดไปน้องก็โทรกลับมาใหม่ แถมยังให้ถ่ายรูปคู่3รูปเพื่อเป็นการขอโทษอีกด้วย น้องน่ารักมากๆ ไปดูความน่ารักของน้องกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับเนื่องจากเมื่อกี้มีความผิดพลาดในด้านการตัดสายนิดหน่อยนะครับเราก็เลยมีของสมนาคุณเป็นการถ่ายรูป คู่นะครับ3รูปรวดเริ่มครับ
เดี๋ยว โอเคท่าไหนอีกท่าไหนอีกครับ
หนึ่ง สอง
ขอหัวใจได้ไหมไบร์ทหัวใจได้ไหมครับ หัวใจใหญ่ๆเลยหัวใจให้ใหญ่ๆให้พี่อันหน่อย โอเค
ขอบคุณมากนะครับขอโทษทีครับพี่อันเมื่อกี้ผมผิดพลาดนิดนึงครับเดี๋ยวมีโอกาสเราคุยกันนะ
ไม่เป็นไรครับแล้วเราเจอกันนะ
ได้
บ๊ายบายครับ
ครับ
เป็นไงคะทุกคน น้องน่ารักเนาะ ทั้งน่ารักทั้งแสนดีเลยอะโทรกลับแล้วยังให้ถ่ายรูปคู่อีกตั้ง3รูป คือมันทำให้เราได้รู้ว่าน้องใส่ใจแฟนคลับมากขนาดไหน คือเห็นแบบนี้แล้วจะไม่รักไม่หลงยังไงไหวล่ะคะทุกคน คือตอนเนี้ยหลงจนหาทางออกไม่เจอ ยิ่งกว่าติดอยู่ในเขาวงกตซะอีกค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความน่ารักของน้องๆ ที่มีร่วมกับแฟนคลับมาฝากทุกคนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ